ขอให้ไปสู่สุคตินะ เจ้านิกกี้
หลับให้สบายนะ
คุณแม่คะ
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร มันไปสบายแล้วลูก
คุณแม่คะไหนๆนิกกี้ก็ไปแล้ว หนูขอเลี้ยงสุนัขตัวใหม่ได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอกลูก ความรับผิดชอบหนูยังไม่มี และอีกอย่างหนึ่งเวลาเขาจากไปอ่ะ แม่รู้สึกไม่ดี
แต่หนูเหงานะคะคุณแม่
ไม่ต้องเลย รอหนูโตก่อนแล้วหนูค่อยเลี้ยง
ใต้ท้องทะเล ฉันดูสวยงาม หนุ่มปลา
โอ๊ยพี่กีตาร์นั่นลูกหมาใครไม่รู้ น่ารักจังเลย
อืมดูสิ ตัวขาวเชียว ฟองน้ำไปจับมาไป
ได้ได้ พี่กีตาร์ดูสิ น่ารักสุดๆเลยอะ
อุ๊ย มีลูกสุนัขน่ารักแบบนี้หลุดมาด้วยเหรอเนี่ย พี่คะพี่คะลูกสุนัขของใครเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่น่ารักดีนะ
ขอหนูอุ้มเล่นหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ
อุ๊ย น่ารักจังเลย ตั้งชื่อยังคะ
ยังเลยเพิ่งเจอเมื่อกี้เนี้ย
ตอนที่ฉันไม่มีใคร
ไปไหน
ไม่ว่าเหงาหรือเศร้า
ดูสิแลบลิ้นใหญ่เลย สงสัยจะหิว
อุ๊ย จริงด้วย
แต่เราไม่มีตังค์ซื้ออาหารให้มันนะสิ ทำยังไงดี
นั่นน่ะสิ หรือจะปล่อยให้มันอดตายดี
ไม่ได้นะคะ เอางี้ไหมคะ หนูกำลังจะไปซื้อขนมพอดี ใช้ของหนูก่อนก็ได้ นี่ค่ะร้อยหนึ่ง
อืมร้อยหนึ่งมันจะไปพออะไรเล่า
อืม งั้นหนูมีแค่สองร้อยอะค่ะ
สองร้อยก็ยังดี ดีกว่าไม่มีอะไรให้มันกินเลย
นี่แนว น่ารักจังเลยนะคะ อุ๊ย น่ารักจังเลยน้อง น่ารักจังเลย
พูดก็พูดนะ ฟองน้ำ เราจะเลี้ยงกันไหวเหรอ
ไม่เห็นยากเลย เลี้ยงไม่ไหวก็เอาไปตัดขา แล้วก็เอาไปขอทานสิ
อืม นั่นน่ะสิ เดี๋ยวนี้เขาเอาหมาไปขอทานกันเยอะแยะเลย
ไม่ได้นะคะ ทำแบบนี้ไม่ได้
ทำไม
น้องออกจะน่ารัก ทำแบบนี้กับน้องได้ยังไงคะ
ฉันเจอ ฉันเป็นเจ้าของ เธอจะทำไม
งั้นหนูขอได้ไหมคะ
ไม่ได้ ฉันเจอ ฉันเป็นเจ้าของ จะให้ฟรีๆได้ยังไง อืม เอามานี่เลย
หนูขอได้ไหมคะ อย่าทำน้องเขาเลยนะคะ
ไม่ได้
อย่ามายุ่ง
โอ๊ย ทำไมต้องทำรุนแรงกันขนาดนี้ด้วยล่ะคะ
ก็สุนัขของฉัน เธอจะมายุ่งวุ่นวายอะไร
หนูขอนะคะ หนูอยากได้น้องเขาจริงๆ หนูสงสารน้องเขาค่ะ
ถ้าสงสารน้องเขา ก็เอาเงินมาซื้อสิ
แต่หนูไม่มีนะคะ
ไม่มีเหรอ ไปพี่กีตาร์ไปตัดขากัน
อย่านะคะ
ตัวเนี้ยขายในตลาดอย่างน้อยก็ห้าพัน ไปหามาถ้าไม่อยากให้น้องโดนตัดขา
แล้วหนูจะไปหาที่ไหนล่ะคะ
เรื่องของเธอเร็วๆนะ ไม่มีเวลา
เอ๊ะ น้องดาว กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะลูก
เอ้า คุณแม่ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร อ๋อ หนูเพิ่งกลับมาเมื่อกี้นี้อะค่ะ
แล้วหนูหาอะไรอยู่อะลูก
เออไม่มีอะไรค่ะคุณแม่
แล้วไปดูบ้านด้วยนะ เดี๋ยวแม่ไปซื้อไข่ก่อน
ค่ะคุณแม่ หูเงินตั้งเยอะ น่าจะพอค่าน้องหมานะเนี่ย เอ๊ะ แต่มันจะคุ้มกันเหรอ เราได้น้องหมามา แต่เราต้องขโมยเงินคุณแม่ ไม่เอาดีกว่า เราทำไม่ได้ คุณแม่ หนูขอโทษ
น้องดาว เรื่องทั้งหมดมันเป็นยังไง ไหนเล่าให้แม่ฟังสิ
คือว่าหนูเจอคนเก็บลูกสุนัขได้ค่ะคุณแม่ แล้วเขาจะไปตัดขา
ฮะ มีคนใจร้ายใจดำขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะคุณแม่
อย่าบอกนะว่าหนูจะขโมยเงินไปซื้อลูกสุนัข
ก็หนูสงสารลูกสุนัขอะค่ะคุณแม่
ไหนเขาอยู่ไหน
เอ๊ะพี่กีตาร์เด็กคนนั้นเขาจะหาเงินมาให้เราได้จริงๆหรอ
น่าจะได้หรอก ดูแล้วน่าจะสงสารไอ้ตัวนี้น่าดู นู่นไงมาแล้ว
ไหน ใครที่เอาลูกสุนัขมาล่อลูกสาวฉัน เดี๋ยวฉันจะแจ้งตำรวจจับให้หมดเลย
อืม ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
พวกเราไม่ได้บังคับน้องเขาสักหน่อย น้องอยากได้แล้วก็แค่ขาย
ห้าพันเนี่ยนะ กับลูกสุนัขที่เก็บได้
มันเป็นความพอใจของพวกเรา ถ้าไม่ซื้อก็กลับไป
คุณแม่คะหนูสงสารน้องหมาตัวนี้ค่ะ
เอ๊ะ นั่นน้องฟูจินี่ พวกคุณสองคนที่ขอน้องฟูจิไปเลี้ยงนี่
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ให้ลูกสุนัขพวกเรา
ฝากดูแลฟูจิด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าเอาไปขายเด็ดขาดนะครับ
ไม่ต้องห่วงค่ะ เราสองคนเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้ว ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ น่ารักจังเลย สัญญาเลยนะครับ ว่าเราจะดูแลเขาอย่างดีเลย
อย่าลืมถ่ายรูปอัปเดตให้ผมด้วยนะครับ
ได้ครับ
นี่พี่กีตาร์ไปขอสุนัขเขามาเลี้ยงทำไมลำพังตัวเองก็เลี้ยงไม่รอดอยู่แล้ว
โธ่ฟองน้ำไม่รู้อะไร คนสมัยเนี้ยเขาสงสารสุนัขกันเยอะ เราก็จะเอามาหาเงินไง นู่นนู่นมีเด็กมาแล้ว อืมดูสิ ตัวขาวเชียว ฟองน้ำไปจับมาไป
ได้ได้
หูใจร้ายจริงๆเลย ขอมาฟรีๆ แล้วยังมาขายแพงอีก
เออคือว่าจะจำผิดหรือเปล่า
เอาน้องฟูจิคืนมาเลย
เฮ้ย ได้ไงอ่ะ ให้แล้วเอาคืน มีเหรอ
หรือจะให้แจ้งตำรวจข้อหาหลอกลวง
เอ้ย ไม่ต้องขนาดนั้น ประจานลงโซเชียลเลย นี่นะคะ นี่นะคะ ขอหมามาฟรีแล้วก็มาหลอกขายนะคะ นี่นะคะ คนแบบนี้นะคะ
อุ้ยเกือบไปแล้วเนี่ยฟูจิ แล้วแบบนี้จะไว้ใจใครได้เนี่ย
พี่คะ พี่ไม่สะดวกเลี้ยงเหรอคะ
ใช่ พอดีพี่ต้องไปต่างประเทศเลยประกาศหาคนดูแลในเน็ต
คุณแม่คะ นะคะ นะคะคุณแม่คะ
ก็ได้
เย้ น้องฟูจิมานี่แล้ว
เราหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบใจดูแลไม่ห่าง รู้ว่าเป็นแค่เพื่อน
ใต้ท้องทะเล ฉันดูสวยงาม หนุ่มปลาฉลาม นี่แมงเกิดพุน จะมองทางไหนใต้ท้องทะเลก็ดูสวยงาม มีปลาการัง มีปลาเกิด
ยายจ๋า หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ
จ้า ตั้งใจเรียนนะ
จ้ายายไม่ต้องห่วง ยายจะทำอะไรอ่ะ
ยายก็แค่จะหอม เป็นไรเหรอลูก
เออไม่เป็นไรหรอกยาย แต่ว่าหนูสายแล้วหนูไปเรียนก่อนนะ สวัสดีค่ะยาย
ออมเอ้ย รังเกียจยายถึงขนาดนั้นเหรอลูก เอ๊ะ กระดาษอะไรเนี่ย การแสดงของนักเรียนประจำปี
อืม ยาย วันนี้หนูกลับเย็นนิดนึงนะ
ทำไมล่ะลูก
อืม พอดีมีติวหนังสือกับเพื่อนที่โรงเรียนนิดหน่อยค่ะยาย
กลับเย็นมากไหม ให้ยายไปรับนะ
ไม่เป็นไรยายไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูให้เพื่อนมาส่ง เพื่อนผู้หญิงไว้ใจได้
งั้นก็แล้วไป อืม จริงสิ เดี๋ยวนี้ที่โรงเรียนเขาไม่จัดงานแล้วเหรอลูก ยายว่าจะขอไปดูหนูสักปีหนึ่ง
เออ ไม่รู้เหมือนกันยาย เดี๋ยวหนู รีบไปโรงเรียนก่อนนะยายค่ะ สวัสดีค่ะ
ออมเอ้ย ยายบอกว่าจะไปรับก็ไม่ยอม ดูสิ ไม่สบายจนได้
นี่ยายเฝ้าหนูทั้งคืนเลยเหรอคะ
จ้าลูก ก็หนูไม่สบาย ยายจะอยู่เฉยได้ไงแล้วลูก
จริงสิยาย วันนี้หนูไปโรงเรียน
เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน ลาสักวันไม่ได้เหรอลูก
ไม่ได้ยาย วันนี้วันสำคัญ
หนูจะซ้อมการแสดงที่โรงเรียนเหรอ
หนูต้องไปแล้วยาย
เดี๋ยวออมเดี๋ยว
หนูต้องไปแล้วยาย ยาย หนูบอกแล้วว่าไม่ต้องมาส่ง หนูไหว
สภาพแบบนี้เหรอไหว เดี๋ยวยายจะเดินไปส่งที่โรงเรียน
ออมออมออม นี่ออมเพิ่งมาเหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่ พอดีเราไม่ค่อยสบายก็เลยมาสาย
อ้าวนี่คุณยายเป็นผู้ปกครองเธอเหรออุ้ยหน้ามีปานด้วย
เออ
ไม่ใช่หรอกหนู หน้าตาอัปลักษณ์อย่างยายนี่ จะเป็นผู้ปกครองใครได้ ลูกก็รังเกียจ มีหลานหลานก็รังเกียจ ขนาดเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวมาตั้งแต่เด็ก
มือที่คอยไกว
ไม่สบายก็ดูแลเหมือนลูก
แปล
เขาก็ยังรังเกียจยายอีก
มือที่จูงเรา
ยาย
เดิน
หนูขอโทษ
คนที่คอยปลอบโยนตอนเราร้องไห้คนที่คอย
หน้าตาภายนอกไม่ได้บ่งบอกถึงความดีในจิตใจ ไม่ว่าผู้ที่เลี้ยงเรามาจะมีหน้าตาอัปลักษณ์เพียงใด แต่เขาก็เสียสละทุกอย่างเพื่อเลี้ยงเรามาจนโต เมื่อเราเติบใหญ่จงอย่าเนรคุณ ควรเร่งตอบแทนบุญคุณท่านนะครับ
ยาย วันนี้ไปดูหนูซ้อมนะ แล้วเดี๋ยวกลับพร้อมกันตอนเย็น
ได้สิ แล้ววันแสดงจริงไม่ให้ยายไปดูเหรอ
ไปสิยาย โห ยายต้องไปนะ รู้ไหม ยายต้องไปดูหนูซ้อมนะ แล้วก็ไปดูหนูด้วย
จ้า
ตอนที่ฉันไม่มีใคร ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบใจ มือที่คอยไกวแปลมือที่จูง